เรียนท่านอาจารย์และสวัสดีนักศึกษาหลักสูตรหลักประจำวิทยาลัยการทัพบกชุดที่ 66 ทุกท่านครับ กับผมพันเอกมีชัยไสงามตำแหน่งรองผู้อำนวยการกองข่าวกองทัพภาคที่ 4 รับผิดชอบฝ่ายเสนาธิการร่วมด้านการข่าวของกลุ่มที่ 1 สำหรับกลุ่มที่ 1 ขอสรุปผลการศึกษาเป็นคณะของบงการที่ 1 ดังนี้ บงการที่ 1 ทำความเข้าใจ สภาวะแวดล้อมในปัจจุบัน Current System จากสถานการณ์ที่กำหนดโดยวิเคราะห์ความสัมพันธ์ ขององค์ประกอบหรือตัวแสดง Actor ที่เกี่ยวข้องแล้วจัดกลุ่มความสัมพันธ์ให้ชัดเจน สำหรับ Newland ณ ปัจจุบันประกอบด้วย 7 ประเทศได้แก่ประเทศม่วงซึ่งอยู่ทางตอนเหนือ รองลงมาคือประเทศเขียว ประเทศน้ำเงินตั้งอยู่ย่านกลางของ Newland ถัดไปเป็นประเทศส้มประเทศเหลือง ทางตอนใต้สุดจะเป็นประเทศแดงและ ประเทศน้ำตาลซึ่งเป็นเกาะโดยเฉพาะ สำหรับตัวแสดงระหว่างประเทศ Actor ที่เกี่ยวข้อง เช่นประเทศอินทรีประเทศมังกรประเทศหมีขาวสหประชาชาติอาเซียนและศาลโลกรวมทั้งสิ้น10ประเทศและ3องค์กรหลักๆสำหรับประเทศเหลือง ภาวะแวดล้อมทางยุทธศาสตร์ ของกลุ่มที่1ตกลงใจใช้หลัก Permissive เป็นแนวทางโดยสรุปดังนี้ ด้านการเมืองประเทศเหลืองยังคงเป็นมิตรร่วมรบกับประเทศแดงและประเทศส้มโดยมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ในระดับผู้นำด้านการทหารมีกำลังพลจำนวนน้อยศักยภาพไม่สูงมากนัก ยุทโธปกรณ์ล้าสมัยยังไม่เพียงพอต่อการก่อสงคราม ซึ่งยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่ต้องพึ่งพิงประเทศมังกร ด้านเศรษฐกิจส่วนใหญ่จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดกลาง รายได้ประชากรอยู่ในระดับต่ำ ประชาชนเข้ามาค้าแรงงานในประเทศน้ำเงิน และเปิดทางให้ประเทศมังกรเข้ามาร่วมทุน ด้านสังคมเป็นสังคม เกษตรกรรมมีหลากหลายวัฒนธรรม ด้านข้อมูลข่าวสารมีระบบการสื่อสารโทรคมนาคมอยู่ในเกณฑ์ดีโดยได้รับการช่วยเหลือจากประเทศมังกร ด้านโครงสร้างพื้นฐานมีเส้นทางคมนาคมทางบกเชื่อมต่อระหว่างประเทศทั้งทางเรือทางอากาศและมีเรดาร์เตือนภัย จากการประเมินคาดว่าประเทศเหลืองยังคงต้องการให้ประเทศแดงและส้มคอยหนุนหลังในการครองอำนาจต่อไป และเพื่อมีอำนาจต่อรองในพื้นที่ทับซ้อนทั้งนี้ ยังคงผูกมิตรกับประเทศมหาอำนาจโดยเฉพาะประเทศมังกร และอินทรีและพยายามเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศหมีขาว สำหรับประเทศส้มโดยสรุป ด้านการเมือง ปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศแดงและเหลือง เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศน้ำเงินมาก่อน แต่ปัจจุบันความสัมพันธ์ดังกล่าวเริ่มลดลงอยู่ในระดับปานกลาง ด้านการทหาร มีกำลังพลจำนวนน้อย ศักยภาพไม่สูงมากนัก มีเพียงกองกำลังป้องกันตนเอง ยุทโธปกรณ์ล้าสมัย ส่วนใหญ่ต้องพึ่งพายุทโธปกรณ์จากประเทศมังกรและประเทศแดง ด้านเศรษฐกิจกำลังพัฒนาพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมขึ้น รายได้อยู่ระดับต่ำ ทั้งนี้ประเทศมังกรได้เข้าร่วมลงทุนในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ด้านสังคมเป็นสังคมเกษตรกรรม การศึกษาระดับต่ำ และปัญหาอาชญากรรมจำนวนมาก ด้านข้อมูลข่าวสาร มีระบบโทรคมนาคมที่ดี ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากประเทศมังกร ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เส้นทางคมนาคม ทางบก เชื่อมต่อระหว่างประเทศ รวมทั้งทางเรือและทางอากาศ มีเรดาร์เตือนภัย จากการประเมินคาดว่าประเทศส้มเป็น partnership ที่ดีต่อกันกับประเทศแดงและมังกร ซึ่งมีสนธิสัญญาความมั่นคง และความช่วยเหลือเมื่อถูกรุกราน มีการฝึกร่วมตลอดเวลา มีการช่วยเหลือด้านบรรเทาภัยพิบัติกับประเทศรอบด้าน แต่ทั้งนี้ยังคงมีปัญหาแนวชายแดนกับประเทศน้ำเงิน ซึ่งในขณะเดียวกันก็มีเศรษฐกิจการค้าที่สำคัญร่วมกับน้ำเงินอีกด้วย ประเทศน้ำตาลโดยสรุปด้านการเมือง ปกครองระบอบประชาธิปไตย รัฐสภา โดยเฉพาะผู้นำประเทศ มีนโยบายที่ชัดเจนในการวางตัวเป็นกลาง ด้านการทหารมียุทโธปกรณ์ค่อนข้างทันสมัย ด้านเศรษฐกิจเป็นผู้กลั่นน้ำมันรายใหญ่เป็นอันดับสองรองจากประเทศอินทรี รายได้หลักมาจากน้ำมัน มีการเปิดการค้าเสรี มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ มีรายได้ต่อหัวสูง ด้านสังคม เป็นสังคมอุตสาหกรรม และยึดถือประเพณีดั้งเดิม ด้านข้อมูลข่าวสาร มีระบบติดต่อสื่อสารที่ทันสมัย ด้านโครงสร้างพื้นฐาน มีเส้นทางคมนาคมทางบก ทางน้ำ ทางอากาศที่ดี มีเรดาร์เตือนภัยที่มีประสิทธิภาพสูง จากการประเมินคาดว่า ประเทศน้ำตาลเป็นมิตรที่ดีกับประเทศน้ำเงิน โดยมีสนธิสัญญาทางทหารร่วมกัน ทั้งนี้กรณีปัญหาพื้นที่ทับซ้อนบนเกาะสไปซ์และเกาะแฟนตา ซึ่งมีแหล่งก๊าซธรรมชาติ ได้มีการตกลงจัดทำ MOU ระหว่างกัน เพียงแต่ประเทศส้มยังไม่ตอบรับการลงนามเท่านั้น สำหรับประเทศเขียว ด้านการเมืองมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศน้ำเงิน แต่ไม่สามารถ สนับสนุนประเทศอื่นได้มากนัก ซึ่งภายในประเทศเขียวมีการปรับเปลี่ยนนโยบายภายในอยู่บ่อยครั้ง ด้านการทหาร มีกำลังทางบก ทางเรือ ทางอากาศ อยู่ในระดับปานกลาง เพื่อป้องกันตนเองเท่านั้น ด้านเศรษฐกิจ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รายได้อยู่ระดับปานกลาง แต่มีทรัพยากรทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ด้านสังคม ประชาชนมีหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา ทำให้เกิดปัญหา ทะเลาะเบาะแว้ง ด้านข้อมูลข่าวสาร มีเทคโนโลยีการสื่อสารที่ครอบคลุม มีเรดาร์เตือนภัย ด้านโครงสร้างพื้นฐานอยู่ระหว่างกำลังพัฒนา โดยเฉพาะระบบราง จากการประเมินคาดว่า เนื่องจากนโยบายภายในประเทศยังไม่นิ่ง ไม่ชัดเจน อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับประเทศน้ำเงิน ถึงแม้ว่าในอดีตจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ตาม ประเทศม่วง ด้านการเมือง ปกครองระบอบประชาธิปไตย มีความมั่นคงทางการเมืองพอสมควร ด้านการทหาร มีกำลังทางบก ทางเรือ และทางอากาศอยู่ในเกณฑ์ดี มีสนธิสัญญาความมั่นคงกับประเทศน้ำเงิน เพื่อช่วยเหลือยามถูกรุกราน ด้านเศรษฐกิจ สินค้าหลักคือด้านการเกษตรและการค้าขายทางเรือ รายได้ของประชาชนอยู่ในเกณฑ์ดี ด้านสังคมยังคงมีปัญหาแบ่งแยกดินแบ่งแยกชนชาติ ทางภาคตะวันออกของประเทศ ซึ่งมีความพยายามแยกตัวเป็นรัฐอิสระ การปล้นสะดมทางบกทางทะเล ด้านโครงสร้างพื้นฐาน มีการขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐานอยู่ในเกณฑ์ดี รวมทั้งระบบ ฐานราก จากการประเมินคาดว่าประเทศม่วงยังคงเป็นมิตรที่ดีกับประเทศน้ำเงิน ซึ่งมีสนธิสัญญาความมั่นคงระหว่างกัน มีการฝึกร่วม มีการช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัย และการค้าร่วมกันกับประเทศน้ำเงิน สำหรับประเทศแดง ด้านการเมือง ปกครองด้วยระบบสังคมนิยม มีพรรคคอมมิวนิสต์เพียงพรรคเดียว สถานภาพทางการเมืองมีความเข้มแข็ง มีความเป็นมิตรกับประเทศหมีขาว มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเหลืองและส้ม แต่มีปัญหาพื้นที่พิพาทกับประเทศน้ำเงิน ด้านการทหารมีกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังทางบกทางเรือทางอากาศ มีความพร้อมรบ ผู้นำทหาร มีนิสัยแข็งกร้าวห้าวหาญ ด้านเศรษฐกิจ จากลักษณะภูมิประเทศตอนกลางมีภูเขาสูงขั้นกลางทำให้ภาคตะวันออกมีความชุ่มชื้นภาคตะวันตกแห้งแล้งทำการเกษตรได้น้อย เศรษฐกิจตกต่ำโดยต้องขอรับสนับสนุนจากต่างประเทศ ด้านสังคม รัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ทำให้ประชาชนมีความเดือดร้อน ด้านข้อมูลข่าวสาร มีระบบการติดต่อสื่อสารที่ครอบคลุมและอยู่ในเกณฑ์ดี ด้านโครงสร้างพื้นฐาน มีเส้นทางคมนาคมครอบคลุมทั้งทางบกทางเรือและทางอากาศ จากการประเมินคาดว่าประเทศแดงยังคงต้องพึ่งพาประเทศหมีขาวในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และด้านเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ยังไม่สามารถ ดำเนินการแก้ไขปัญหาปากท้องด้านเศรษฐกิจให้กับประชาชนได้เนื่องจากไม่มีประสบการณ์ในการบริหารด้านเศรษฐกิจมาก่อน ประเทศน้ำเงิน ด้านการเมือง ปกครองระบบประชาธิปไตยมีความเข้มแข็งโดยได้รับเสียง สนับสนุนจากประชาชน ด้านการทหารมีความเข้มแข็งทางทหาร มีหน่วยงานความมั่นคงที่ครบถ้วนสมบูรณ์ มีความพร้อมรบ ด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจถดถอยจากกระแสวิกฤตการเงินทั่วโลก การกระจายรายได้อยู่ในระดับต่ำ มีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมาก ด้านสังคม มีปัญหาชนกลุ่มน้อยของประเทศเขียวตามแนวชายแดน และมีความขัดแย้งทางศาสนาต่างๆ กับประชาชนที่นับถือศาสนาส่วนใหญ่ ด้านข้อมูลข่าวสาร มีการปรับปรุงโครงข่ายโทรคมนาคมที่ทันสมัยครอบคลุม ด้านโครงสร้างพื้นฐานมีเส้นทางคมนาคมที่ครอบคลุมทั้งทางบก ทางเรือ และทางอากาศ จากการประเมินคาดว่าประเทศน้ำเงินยังคงได้รับการยอมรับจากนานาชาติเป็นส่วนใหญ่ แต่ทั้งนี้ปัญหาหลักยังคงต้องดำเนินการแก้ไขต่อไปคือ ปัญหาพื้นที่ทับซ้อน ปัญหาพื้นที่พิพาท ปัญหาชนกลุ่มน้อยในชายแดน เป็นต้น การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของประเทศ ในกลุ่ม Newland กับประเทศมหาอำนาจ ประเทศเหลือง มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศมังกร ประเทศอินทรีแต่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับประเทศหมีขาว ประเทศส้มมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศมังกร ประเทศเขียวได้รับความสนใจจากประเทศอินทรีผ่านทางประเทศน้ำเงิน ทั้งนี้ในกลุ่มประเทศ Newland มีความสัมพันธ์ในเฉพาะด้านกับประเทศมหาอำนาจที่แตกต่างกันตามบริบทที่แตกต่างกัน รายละเอียดตามภาพฉาย สรุปความสัมพันธ์ด้านการเมือง ระหว่างประเทศของกลุ่ม Newland ดังนี้ เราสามารถแบ่งกลุ่มหลักๆเป็น 3 กลุ่มคือ กลุ่มที่เป็นกลาง กลุ่มฝ่ายน้ำเงิน และกลุ่มฝ่ายแดง ซึ่งกลุ่มที่เป็นกลางมีเพียงประเทศเดียวคือ ประเทศน้ำตาล สำหรับกลุ่มฝ่ายน้ำเงินประกอบด้วย 3 ประเทศคือ น้ำเงิน ม่วง และเขียว กลุ่มฝ่ายแดง 3 ประเทศ ได้แก่ ประเทศแดง ส้ม และเหลือง สำหรับลูกศรต่างๆ จะบอกความสัมพันธ์ดังนี้ ลูกศรสีเขียว คือความสัมพันธ์ที่ดี ลูกศรสีเขียวประ คือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน ลูกศรสีแดง หมายถึง ขัดแย้ง ลูกศรสีเหลืองประ คือให้ความสนใจ ดังนั้นเราจะเห็นว่าประเทศน้ำเงินมีความสัมพันธ์ที่ดีกับน้ำตาลและม่วง แต่มีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนกับเขียว เนื่องจากยังคงมีความหวาดระแวงเรื่องปัญหาแนวชายแดน ปัญหาเรื่องศาสนาบนเกาะ มินิบลู ส่วนกับประเทศส้มนั้นเมื่อก่อนเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ปัจจุบันเริ่มไม่ไว้ใจ เริ่มไม่ไว้เนื้อเชื่อใจต่อกัน กับประเทศแดงมีความขัดแย้งที่ชัดเจนเรื่องพื้นที่พิพาท กับประเทศเหลืองมีความขัดแย้งต่อกันโดยเฉพาะ กลุ่มเหลืองเหนือและกลุ่มเหลืองใต้ ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อประเทศน้ำเงิน สำหรับประเทศแดงเองมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศหมีขาว ประเทศส้ม และประเทศเหลือง ทั้งนี้ประเทศ มหาอำนาจ มังกรกำลังสร้างอิทธิพลในประเทศส้ม ทางด้านการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ และอาจจะมีนัยสำคัญต่อไป อีกฟากหนึ่งคือประเทศมหาอำนาจอินทรีให้ความสนใจประเทศเขียว เพื่อถ่วงดุลอำนาจของประเทศมังกรเช่นกัน หากนำความสัมพันธ์ด้านการทหารมาเชื่อมโยงกัน เราจะเห็นความสัมพันธ์ที่เป็นพันธมิตร ความสัมพันธ์ปกติ และความสัมพันธ์แบบภัยคุกคาม รายละเอียดตามจอภาพ สำหรับ ข้อมูลระบบเรดาร์จะเกี่ยวโยงกันกับพลังอำนาจทางทหารต่อไป โซนที่มีระบบการเฝ้าตรวจที่หนาแน่น ปานกลาง ต่ำ และ ไม่มีเลย รายละเอียดตามจอภาพ การเปรียบเทียบกำลังทางทหารของแต่ละประเทศ ทั้งกำลังทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ และหน่วยป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งเราจะทราบกำลังทางทหารในภาพรวมว่าของแต่ละประเทศ รวมทั้งจุดอ่อน จุดแข็ง ของแต่ละประเทศ รายละเอียดตามภาพฉาย ความสัมพันธ์ด้านสังคม แบ่งออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่เกื้อกูลต่อกัน กับกลุ่มที่ขัดแย้งต่อกัน ซึ่งยังคงมีประเด็นในเรื่องชนกลุ่มน้อย ประเด็นเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา และการช่วยเหลือภัยพิบัติ รายละเอียดตามจอภาพ ความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจมีทั้งเกื้อกูลและขัดแย้งต่อกัน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องผลประโยชน์ การแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ แร่ทอเรียม ก๊าซธรรมชาติ และการร่วมทุนต่างๆ รายละเอียดตามจอภาพ สรุปเปรียบเทียบโครงสร้างพื้นฐานในภาพรวมพอสรุปได้ดังนี้ ลำดับที่1ได้แก่ประเทศน้ำเงิน รองลงมาคือแดง เหลือง เขียว ม่วง น้ำตาล และส้มตามลำดับ รายละเอียดตามจอภาพ ทั้งนี้บริบทความขัดแย้งในภูมิภาคปัญหาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนจำนวน 4 พื้นที่ คือพื้นที่ A B C และ D ซึ่งประเด็นความขัดแย้งอาจจะนำไปสู่การใช้กำลังทางทหารหรือไม่อย่างไร มีทั้งพื้นที่ทับซ้อนทางบกทางทะเล ระหว่างประเทศน้ำเงิน และกลุ่มประเทศเหลือง แดง ส้ม ทั้ง 4 จุดคือเกาะสไปซ์ จังหวัดโซโค จังหวัดคาปู และเกาะโคก สรุปปัญหาระหว่างประเทศทั้ง 7 ประเทศ โดยแบ่งประเภทปัญหาออกเป็น 5 แบบ คือ ปัญหาพื้นที่ทับซ้อน ปัญหาชนกลุ่มน้อย ปัญหาศาสนา ปัญหาแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ และปัญหาภัยพิบัติ สำหรับปัญหาพื้นที่ทับซ้อน ใช้เส้นประลูกศรสีน้ำตาลดังนี้ พื้นที่ทับซ้อนบนเกาะสไปซ์และเกาะแฟนต้า ซึ่งจะมีแหล่งก๊าซธรรมชาติ ปัญหานี้มีความเชื่อมโยง 3 ประเทศคือ น้ำเงิน น้ำตาล และส้ม พื้นที่ทับซ้อนจังหวัดโชโค ระหว่างประเทศส้มกับประเทศน้ำเงิน พื้นที่พิพาทระหว่างประเทศแดงและประเทศน้ำเงิน พื้นที่ทับซ้อนจังหวัดคาปูและเกาะโคก ซึ่งมีแหล่งน้ำมันระหว่างประเทศเหลืองและประเทศน้ำเงิน ปัญหาชนกลุ่มน้อย แนวชายแดน และความขัดแย้งศาสนาระหว่างประเทศน้ำเงินและประเทศเขียว ปัญหาชนกลุ่มน้อยลีโอ ระหว่างประเทศเขียวและประเทศม่วง ซึ่งปัญหาดังกล่าวประเทศมหาอำนาจกำลังเฝ้ามองโดยเฉพาะอินทรีและมังกร สรุปความเชื่อมโยงของผู้นำแต่ละประเทศ โดยแบ่งออกเป็น 4 ลักษณะ คือ มีอิทธิพลชี้นำ ขัดแย้ง ให้ความสนใจ และเป็นมิตรที่ดี ในประเทศแดง พลเอกทอฟสกี้ ซึ่งเป็นประธานาธิบดี ไม่มีความรู้ในการบริหารด้านเศรษฐกิจ อีกทั้งเคยเป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการภาคพื้นเอเชียใต้ของโซเวียต มีอิทธิพลชี้นำประเทศแดง และพลเอกทัชมานอฟ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด และยังมีส่วนชี้นำนายคำแสดของประเทศส้ม สำหรับประเทศเหลือง นายคำเดี่ยวมีนิสัยเจ้าเล่ห์และไม่ถูกกับนายสมบัติ แต่มีอิทธิพลชี้นำประเทศเหลือง และมีส่วนชี้นำนายคำแสดประเทศส้ม ยังให้ความสนิทสนมกับมหาอำนาจยุโรปตะวันออก สำหรับประเทศน้ำเงิน เป็นมิตรที่ดีกับประเทศเขียว ประเทศน้ำตาล ประเทศม่วง เป็นมิตรระดับปานกลางกับประเทศส้ม แต่ขัดแย้งกับประเทศเหลืองและประเทศแดง ประเทศเขียว ผู้นำไม่มีความชัดเจน ไม่เด็ดขาด เปลี่ยนนโยบายบ่อย สำหรับประเทศม่วง ผู้นำเป็นระบบประชาธิปไตย ในส่วนของกลุ่มที่ 1 ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ